ปกติสามร้อยเก้าสิบ
น้องบอส
อะไรนะครับ
เมื่อกี้มีคนบอกว่าทาขาเลยค่ะใส่กางเกงสั้นๆ ทุกคนเดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวพี่ตีมาทำให้ดูได้เลย เดี๋ยวพี่ตีมาทาให้ดู
จะดูขาจริงๆเหรอคะ
มาครับพี่ตี ใครจะโอ๊ย
ตายแล้ว
พอดีแล้วครับเนี่ย ขาสั้นพอดีเลย เขาจะได้รู้ว่าไม่ติดขน
เขาบอกว่ากันแดดหล่อมาก
กันแดดหล่อมา
กันแดดหล่อมา
ก
ก
กันแดดไหนเนี่ย เป็นกันแดดตัวนะ
กันแดด
ติดเบาะรถไหมไม่ติดนะครับไม่ติดทาให้มันเซ็ตตัวก่อนนะ
รอเซ็ตตัวครับ ไม่เต้นหรอคะน้องบอสทุกคนค่ะเนาะเต้นไปแล้ว
เต้นไปแล้วคุณมาช้าเอง คุณมาไลฟ์ช้า
อ่ะ
นี่
เขาใส่มาสั่งเพิ่มหนึ่งค่ะตุนได้เลยครับตุนได้เลยครับ
ดูอีกรอบ เห็นปะ ใช่ตุนได้เลยนะครับทุกคนคือสั่งไปตุนแบบใช้ได้ทั้งปีเลยหนึ่งหลอดเนี่ยถ้าเป็นปกติพี่ใช้ได้
สามสี่อาทิตย์นะของพี่อ่ะ
หมายถึงว่าที่ผมพูดคือ ตุนไปใช้ทั้งปีใช่
อ๋อ อ่ะเพราะว่า
ครั้งหลอดหนึ่งพี่ใช้ได้ได้กี่เดือน
อุ้ยไม่ถึงเดือนของพี่อ่ะ
ไม่ถึงเดือนใช่ไหมเพราะว่าทาแบบตั้งแต่คอยันเท้า
ใช่ ตั้งแต่คอลงไปเลยครับ
ทาทั้งตัวเลย
ทาทั้งตัวครับ
ทาทั้งตัวก็ซื้อไปตุนไว้ คือมันบำรุงต่อเนื่องนะคนใช้ก็จะยิ่งบำรุงไปอีก
ใช่ครับ
แล้วก็ผิวก็จะกระจ่างใสขาวชัดเจนตั้งแต่ครั้งแรกเลย ใช่
ไม่เทานะทุกคน
ร้อยมลไหม
ไม่เทาไม่เทา
ไม่เทาเลยอ่ะ บอสขาวแบบขาวมากเลยอ่ะ
บางคนแต่งหน้าเนี่ย แต่งหน้าแล้วแต่งแค่ แต่งแค่หน้า ใช้ตัวนี้ให้มันให้ผิวมันเท่ากันใช่
ทาคอ ใช่ครับ ไลฟ์สดโหมดพระจันทร์
คืออะไรและส่วนของพระจันทร์ ขาวธรรมชาติค่ะ ใช่ดูเป็นธรรมชาตินะทุกคนมันไม่ได้ขาวแบบเทาๆหรือแบบว่า
ไม่เทา
คือดูเอาง่ายๆว่าดูไม่ออกว่าทาทาตัวที่เป็น tone up มานะครับทุกคน
ใช่ครับ
ใช่
ทุกคนมัน
ติดเสื้อผ้าไหม
ทุกคนค่ะมันเป็นบำรุงด้วยนะเผื่อใครยังไม่รู้บำรุงแบบ คือถ้าเราทาผิวจริงเราจะขาวด้วย
ครับผม
แล้วก็เป็นกันแดดนะคะทุกคนมีวิตามิน บี สาม มีไฮยานะคะก็คือเอาง่ายๆเลยคือถ้าสมมติว่าใครขี้เกียจหาโลชั่นเร่งผิวขาวแล้วอยากแบบ พอทาพร้อมกันแดดอะตัวนี้ตัวเดียวจบเลยครับที่รัก
อืม
สามร้อยเก้าสิบเหลือสองร้อยเก้าสิบนะคะ
เหลือสองร้อยเก้าสิบนะครับ
อันนี้ให้เฉพาะในไลน์น้องบอสนะที่รัก
ครับผม
ผิวสองสีใช้ได้ไหมคะ
ผิวสองสีใช้ได้แต่ว่าไม่ต้องทาเยอะนะคะ เพราะว่าอันนี้คือทำมาแบบ สาวๆที่แบบอยากมีผิว เอ สี่ อย่างเงี้ยเอ
อ่า
ไม่ผสมแป้งใช่ไหมคะ
อ ฮะ
ไม่ผสมแป้งใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่มีแป้งครับนี่เราไม่มีแป้งครับเป็น tone up ครับเป็น
ไม่มีแป้งนะครับไม่มี แป้ง
tone up ครับ
แดดบ้านเราแรงควรมีไว้ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
ถูกต้องนะครับ
แห้งไหมแห้งไหมบอสแห้งยัง
อ๋อแห้งยัง อีกสักครู่
แห้งไหม โอเค
ขาวจริงใช่ คือทาแล้วขาวทะลุจอใช้คำว่าขาวทะลุจอได้เลยเห็นไหมอ่ะให้ดูใกล้ๆเนี่ยว่ามันซึมเข้าผิวนะ มันไม่ได้แบบว่า ลอยนะทุกคน จิ้มจ่ายจบนะครับทุกคนใช
จิ้มใจจบครั่บ หอมทะลุจอหอมจริง เมื่อกี้น้องดมแล้วหอมมาก
ใช
มัน่เป็นกลิ่นน้ำหอมแบบหวานๆต้องมีต้องมี
ต้องมีต้องใช้นะคือต้องบอกว่าตัวนี้ใส่ เป็นน้ำหอม counter brand เลยเนาะใช่ไหม
ถูกต้องครับกลิ่นแบบ
แต่บอกไม่ได้ว่าเป็นแบรนด์อะไร
บอกไม่ได้ครับ
เป็นอ่าลิกาออยนะ
<laughs> ขาวมากขาวจริงเออ
ใช่ จัดได้เลยนะครับทุกคนจัดได้เลย
มีแต่คนชอบแซวบอสเนาะบอสโสดโหมดพระจันทร์เออไม่ไม่คืออยากรู้
คืออะไร โซโมพระจันทร์คืออะไรอ่ะ
ห้ามแจ้งเตือนไง
ว่า โสดแบบห้ามแจ้งเตือน
โซโมพระแจ้งเตือน
เออ
เหมือนเราเป็นเหมือนพระจันทร์ไงเวลานอนอะ เงียบๆอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะอ่ะอ่ะ
แบบไม่รบกวนเลย
อ่ะไม่รบกวน
งงอยู่
อันดามาทาทีนึงมา
พี่มิวพี่มิวส่งพี่มิวส่งกันแดดวันไหนคะ
พรุ่งนี้เลยครับทันสงกรานต์ครับทันสงกรานต์ครับ
จุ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 
อันดามา
ท่านสงกรานต์เนาะ
เดี๋ยวให้เราให้พี่
สมมติอยู่แบบว่าสุราษฎร์
สองถึงสามวัน
สองถึงสามวัน แล้วมีอ่ามีในเกาหลีไหมครับ
ส่งเกาหลีครับที่รักแต่ว่า
ส่งด้วยเหรอ
ไม่ในในในตะกร้าก็คือกดไม่ได้แต่ว่าส่งข้างนอกครับ
อ๋อมีมีข้างนอก
ใช่ครับ
อ๋อ สำหรับใครที่อยากได้แล้วอยู่ต่างประเทศใช่ไหม
ถูกต้อง
อย่างอเมริกาอย่างเงี้ยมี เอฟ ซี ผมอยู่อเมริกา
มีส่งส่งได้ครับ
มีเหรอ
ครับ
ใครที่อยากได้มีส่งนะแต่ว่าเป็นข้างนอกเนาะ
ข้างนอกครับ
ไม่ใช่นี่นี่นะทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับ ไลฟ์อะไรซื้ออันนั้นล่าสุดของเต็มห้องโอ้
เออ
อันนี้ก็ต้องสักอีก
support นะ support
สักห้า สักห้าหลอด
สักห้าหลอดครับสัก
สักห้าหลอดไป
สักห้าหลอด
ห้าหลอดครับมา มา เดี๋ยวให้น้องผู้หญิงลองลองทาว่า
มาครับ
มันทาง่ายทุกคนมันทาง่ายมาก มา
เนี่ย
อยู่ตรงกลางเลยครับ
ทาหน้าอันนี้ทาหน้าได้เลย
เฮ้ย
โอ้ยแก หมดแล้วแม่ อ่ะให้ดูผิวก่อนนะคะ
ปอคอลลาเจนหมดแล้วมั้ง
คอลลาเจนหมดแล้ว
เติมไหมคะ
<laughs> อร่อยไหม
อร่อยครับอร่อย
ให้ดูผิวไหมคะ
คอลลาเจนรอก่อนนะทุกคน
คอลลาเจนรอก่อนคอลลาเจนรอก่อนคอลลาเจนมีน้อยมากแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทำโปรให้น้องบอสเลย เอาราคาหลักร้อย
อร่อยอ่ะ
อร่อยใช่ไหม
ใช่
น่ะ หลอดเท่าไหร่คะสามร้อยเก้าสิบเหลือสองร้อยเก้าสิบครับทุกคน อ่ะทาไปเลย
อีกยี่สิบหลอดสุดท้ายครับ
ยี่สิบหลอดสุดท้ายครับยี่สิบหลอดสุดท้ายครับ
ยี่สิบหลอดสุดท้ายนะครับรีบกดนะครับทุกคน
ทาง่ายมากเห็นไหม
เขาบอกว่าเรืองแสงไหมถ้าไปคลับ
อุ้ยไม่เลืองไม่เลืองไม่
ไม่ไม่
ไม่
เลือง
ไม่
เรืองแสง
ไม่
เลยอ่ะ
นะ
เลืองแสงครับไม่เลืองแสงครับ
ให้ดู ทุกคนสงกรานต์คือมันโซะมากอ่ะ
ติดขนไหมครับไม่ติดนะครับ
ไม่ติดครับ
อ่ะให้ดูนะคะ
เนื้อเป็นยังไงครับเนื้อเป็นยังไง
เนื้อนิ่มเนื้อ tone up แบบบำรุงลูกเนื้อเป็นเนื้อโลชั่นครับเต้า
อืม
อ่ะให้ดูนะ
เออบางคนไปคลับกลัวเรืองแสงเนาะกลัวแบบว่า
เนื้อเป็นเนื้อโลชั่นแบบนี้เลย
เออเรืองแสงไม่ไม่เรืองนะครับทุกคน
ไม่เลืองครับ ทาแปดรอบแล้วเนี่ยพี่อะ ไม่เป็นคราบเลย
เชื่อครับ เชื่อ ทาแผ่นรอง มานี่
ทาแปดรอบแล้วครับ
ทาแล้วทาแล้ว
ทุกคนมันขาวมาก
ผมกล้องโฟกัสเลย
ปักตะกร้าด้วยค่ะ ก็ขึ้นนะ
ขึ้นไหมอ่ะเดี๋ยวปักตะกร้าคือมันมีตะกร้าตรงซ้ายแต่ว่าต้องเด้งตะกร้าให้สักหน่อยหนึ่ง โอเค
อ๋อ
หุ้ยขึ้นฮอต เก้าร้อยแปดสิบสี่เก้าร้อยแปดสิบห้า
เออ
แล้วโอ้โห กดยืนยันออเดอร์กันด้วยนะครับทุกคนใครที่กดออเดอร์ไปก็อย่าลืมกดยืนยันกันด้วยนะ
ใช่ครับ
ใช่ อ่ะมีคนถาม
ทา ทาแล้วสวยเหมือนน้องบอสครับ
ใช่ค่ะ ทาแล้วสวยมากค่ะแม่
ทาแล้วสวยเหมือนแม่ค่ะแม่
ทาแล้วสวยมากค่ะแม่
อีก
ทาแล้วสวยเหมือนแม่
สิบสี่หลอดสุดท้ายครับ
สิบสี่หลอดนะครับทุกคนโอ้โห
เอ๊ สิบสี่หลอดสุดท้าย
จัดเลยจัดเลยคือโอ้โห คุ้มค่านะเนี่ยใครที่อยากจะจัดนะครับบอกเลยว่าเข้าผับไม่เรืองแสง
ไม่เรืองแสง
ออกกันแดดไปเล่นสงกรานต์ ออกกันแดด
ออกแดดครับลูกออกแดดครับ
ออกแดดไปเล่นสงกรานต์ไม่โป๊ะไม่ไหลไม่เยิ้มนะครับแล้วก็ปรับผิวทันทีเลยใช่ ตัวนี้เป็น tone up แล้วก็บำรุงผิวอีกด้วยมีไฮยาลูรอนนะครับแล้วก็มี
บี สาม
บี สาม อีกตัวคืออะไรนะครับ
บีมีนมฮอกไกโด
อ๋อเป็นนมฮอกไกโดด้วย
ถูกต้องคร
และตัวนี้กลิ่นหอมนะครับเพราะว่าใส่แบบว่ามีน้ำหอมที่เป็นเคาน์เตอร์นะ
บ หอมมาก ล้างเหรอ โอเค เดี๋ยวรอครีมเซ็ตตัวแป๊บหนึ่ง
ใช่รอครีมเซตตัวแป๊บนึงนะครับทุกคน
อุ้ยพี่ทำโปรนี้ให้ดีกว่า เมื่อกี้น้องบอสทานคอลลาเจนอร่อยไหมครับ
อร่อยครับอร่อยอร่อยนี่ตัวนี้คอลลาเจนตัวนี้
ขอ แต่ว่านี้มีน้อยนะ หนึ่งกล่อง
มีหนึ่งกล่องเองเหรอครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนสิลูก
อ๋อ
บอ
ยังยังยัง
ส บอสหนึ่ง
ยังยังไม่ถึง
อันนี้คือเดี๋ยวทำโปรให้ในไลฟ์เนาะ ให้น้องบอส
ค่ะ
อ่ากล่องละ สองห้าเก้า
สองห้าเก้า
เหลือ ร้อยห้าเก้า
เฮ้ย
ถูกต้องครับ แต่ว่าสินค้าจะมีแค่ประมาณไม่ถึง ไม่ถึงสองร้อยกล่อง
มีคอลลาเจนหนึ่งแสนห้าร้อยมิลลิกรัมเลยเนี่ย
ถูกต้องครับ
คอลลาเจนไฮยานะครับทุกคนตัวนี้อืม
ใช่ครับ บอสสวยมาก
ค่ะแม่
หนึ่งกล่องมีกี่ซองคะ
หนึ่งกล่องจะมีทั้งหมดเจ็ดซอง แต่ว่าลูกค้าทานวันละหนึ่งถึงสองซอง ก็คือถือว่าเป็นการเร่งแล้วก็เป็นการ boost แล้วครับ เพราะว่าตัวนี้มีคอลลาเจน dipeptide tripeptide แล้วก็คอลลาเจน type two นะครับ
ใช
ช่วยบำรุงผิว
่
ผมกระดูกเล็บแล้วก็ข้อต่อ ก็คือแบบเน้นแบบเน้นออร่า เน้นผิว bright เลยครับเฮ้ย ตัวนี้มีกูต้าครับ ตัวนี้มีกูต้าด้วย
อืม
เมื่อกี้น้องบอสทานไปแล้วอร่อยไหมครับ
อร่อยครับอร่อย
อร่อยมากใช่ไหมอ่ะ
สิบห้ากรัมต่อซอง
ถูกต้องครับ
ใช่แนะนำชงกี่น้ำกี่มิลลิลิตรครับ
อืม จริงๆอ่ะ
สักร้อยห้าสิบไหม
ครึ่งใช่ครับ ร้อยห้าสิบมิลลิลิตรกำลังดี
เนาะ ร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเนาะ
แต่เข้มข้นมาก
มีน้ำตาลไหมครับมีน้ำตาลไหม
ไม่มีแป้งแล้วก็ไม่มีน้ำตาลครับคน
อ่าคือตัวนี้สุขภาพเลยใช่ไหมทานไปได้ได้ผิวเลยได้สุขภาพด้วย
ใช่ครับ คนเป็นโรคเบาหวานทานได้ครับ
อ่าไม่
ใช่
บอกว่า
ต้องปรึกษาหมอ
แล้ว
เช้าเช้าด้อมจะสวยสะพรึงออร่าทั้งด้อม
เนาะ
ถูกต้อ
อ่า
ง
ใช่ใครที่อยากจัดนะครับกดได้เลยอร่อยมากเมื่อกี้ พี่วิวชงให้แล้วก็เทใส่แก้วดื่มหมดแล้ว
หมดแล้ว หมด หมดเกลี้ยงแล้ว ปักตะกร้าเลยครับ น้องบอยเขาบอกให้ปักตะกร้าเลยครับ
ขอโทษด้วยว่าเราไม่ได้ขายของ
<laughs>
เต้นอีกได้ไหม
อุ้ย
ไม่ได้ครับไม่ได้
แฟนคลับบอก
ทุกคนค่ะรีวิวเยอะมากรีวิวเยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไม่ได้ อ๋อตอนนี้รีวิวเยอะมากใช่ไหม
ใช่ครับดูในตะกร้าได้เลยครับที่รัก
เข้าไปดูรีวิวได้นะครับ F มาจนไม่รู้จะทานอะไร ตัวนี้ทานไม่ได้นะครับ
โอ้ยจะ
F แล้วตัวนี้ทานไม่ได้นะครับทาอย่างเดียวแล้วค่อยทานตัวนี้นะครับ
อะไรนะ
อันนั้นทาอันนั้นอันนั้นกินไม่ได้ทันทีอย่างเงี้ย
ใช่ใช้ทานนะครับ จะใช้ใช้ทานใช้ทานในกล่องเดียวกันไม่ได้นะครับ ทานเอ้ยทานไม่ใช่
ตา
พี่วิวพี่วิวสวยมากค่ะพี่วิวสวยมาก
ทานตัวนี้ แล้วก็ทาตัวนี้นะครับทาตัวนี้เป็น body lotion นะใครที่เพิ่งเข้ามานะก็บอกเลยว่า ปรับผิวนะคืออันเนี้ยเป็นบำรุงข้างนอกเราก็ต้องบำรุงข้างในด้วย
ถูกต้องครับ
ใช่ เพราะว่ามันจะด้วยช่วยแบบเรื่องคอลลาเจนเรื่องเสริมสร้างนะครับทุกคน
ดูผิวพี่วิวดูผิวพี่วิว
อ่า
คอลลาเจนคอลลาเจนนี่คือผิวเต่งตึงถูกไหมครับ
ถูกต้องครับผิวแต่ง
เพราะอย่างบางที
สั่งแล้วค่ะสั่งแล้วค่ะ
ตึง
ขอบคุณครับอย่างบางทีผมไปหาหมอหมอก็บอกว่าแบบเราเราหมายถึงว่าอายุยังไม่ได้แบบไอ้นี่ใช่ไหมครับก็ เวลาแทงไอ้นี่เข้าไปอ่ะก็บอกคอลลาเจนมันยัง
ยังยังยังแน่นอยู่ยังแน่นอยู่ใช่ครับ
แน่นอยู่มันแทงไม่ค่อยเข้าอะไรเงี้ยใช่ก็บำรุงไว้ก็ดีครับทุกคนคือทานแล้วอร่อยด้วยทานได้ทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ว่านี่มันเข้ากล้องไม่ได้อะไม่เป็นไรเดี๋ยวเอานี้ปิดข้างล่างได้ไหมไม่ได้เพราะว่ามันใส
อืมไม่ได้แล้วเป็นแก้วอย่างนี้ด้วย
ไม่ได้ เออจบเลยหนักเลย
หนักเลย
แต่อร่อยมากครับทุกคนอร่อยมากครับน้องบอสทานหมดไปแล้วหนึ่งแก้ว
ใช่
บอกสรรพคุณคอลลาเจนอีกครั้ง
ได้เลยครับมาคอลลาเจนจริงๆราคาข้างกล่องเท่าไหร่ครับน้องบอสให้พี่ๆเขาดู
ราคาข้างกล่องสี่ร้อยเก้าสิบครับ
ถูกต้องครับ
อันนี้นี่ อ๋ออันนั้นเอาไว้ชงคอลลาเจนใช่ไหมเอาไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ครับ ใส่ถ้วยโอ้ เอาใส่ถ้วยเหรอทุกคน
จริงเปล่า
เอาไว้
เอามา
นั่นเขาเรียกกะละมัง
เอาเหรอ
อันนี้กระมังลูก
อ่ะเดี๋ยวเราชงใส่ถ้วย
อ่าได้เลยคร
เตรียม จริงเหรอครับ
ับ
อยู่เกาหลีสั่งยังไงอยู่เกาหลีสั่งยังไง
พี่ก็อย่าไปตามบ้านที่ผมนะพี่
เกาหลีต้อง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 ทักข้างนอกครับ
ข้างนอกครับคือคือถ้าข้างนอกมีส่งมีส่งทุกประเทศเลยแทบทุกประเทศเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับใช่ครับ
ใช่วันนี้ใครที่อยากได้คือแม่ค้าแบบหลายคนอยากได้ของคือ เอฟยากในนี้
ถูกต้อง
ไปข้างนอกได้ใช่ทักข้างนอกได้นะครับ
ทักแชทได้ครับ บอสใส่ด้วยแล้วยกโซดแรงมาก
ได้ปะล่ะ
ทำไม เอฟ ซี บอสโหดจังคะ
พี่จะเอาหม้อมาให้ผมก็ได้เป็นหม้อแบบหม้อต้มแล้วพี่ก็เทคนผมยกกินได้
ทำไม เอฟ ซี บอสโหดจังครับสไตล์เอออะมาทุกคนค่ะเดี๋ยวขออธิบายคอลลาเจนอีกหนึ่งรอบนะ
ได้เลยครับ
อ่ะทุกคน หมดแล้วค่ะลูก
<laughs>
อันนี้นะคะที่รักจ๋าตัวนี้จะเป็นคอลลาเจน dipeptide tripeptide แล้วก็คอลลาเจน type two นะคะช่วยบำรุงเรื่องผิวผมกระดูกเล็บแล้วก็ข้อต่อ
อืม ครับผม
นี่สายตาสั้นไหมคะ
ไม่ครับไม่
ใส่แว่นหล่อ
อุ๊ยเขาบอกว่าสองล้านหัวใจ
ใส่แว่นหล่อ
ใส่ใส่ปกติเฉย
แล้ว
อ๋อใส่ปกติอะไรนะสองล้าน
สองล้านหัวใจ
ขอบคุณครับ
หัวใจ
ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าทานวันละหนึ่งถึงสองซองคือเข้มข้นมากๆหนึ่งกล่องจะมีทั้งหมดเจ็ดซองทานได้หนึ่งอาทิตย์แต่คือหนึ่งเป็นเป็นหนึ่งอาทิตย์ที่เราสามารถ boost ผิวได้จากภายในสู่ภายนอก อันนี้สำคัญมากมีโปรนะทุกคนซาเอ้ยสองร้อยห้าสิบเก้าบาท
ครับผม
ราคา flash sale แต่ว่าถ้าซื้อในไลน์น้องบอสลูกค้าจะกดได้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทครับทุกคนค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
ใช่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปเอากระดิ่งก่อนลืม <laughs> จะจบไลฟ์ละ
ขอได้ไหม
อุ้ย
ขอได้ไหม
เอาไปทาน
เราจะได้มารีวิว
มาครับทุกคนมาตัวนี้นะครับคอลลาเจนนะครับโอ้โหกดพอดีเลย
โอ้ ย
คอลลาเจนตัวนี้เป็นคอลลาเจนไฮยานะครับ คืออันนี้เป็นแบบว่าตอนผลิตคือพี่ตกใจใช่ไหมแบบเจอตอนผลิตพี่ผลิตกับคนจีนแน่เลย
ทำไมคะ
คอลลาเจนไฮยา
โอ้ย
เฮ้ย คือ
เอาเรื่อง
คือมุกมุกแค่นี้คือคิดนิดก็ หาคนมาช่วยตบมุกนี่คือไม่เดี๋ยวเพลั่นบ้านแล้วเนี่ย
รอกินอย่างเดียว ได้เลยค่ะ
เออทุกคน
แฟนคลับหัวเราะอ่ะ
ทุกคนพี่ไปไม่เป็นเลยอะบอ
เอา
แฟนคลับเขินอ่ะ
เออแบบ
หรือจริงๆเนี่ยอันนี้แบบว่าเป็นคอลลาเจนที่ต้องบอกว่าไม่ใช่คอลลาเจนแบบสำหรับพ่อแม่ไม่ใช่คอลลาเจนสำหรับแบบปู่ตายาย แต่เป็นคอลลาเจนให้ย่า ใช่ไหม
โอเค
อันนี้ได้อันนี้ได้
ให้ย่า
เอาเรื่อง
นะ
ไม่ใช่
อันนี้ได้
เออ
ปู่
จริงได้จริง
อันนี้ให้ย่าให้ย่าเอาโอเค
ทานทานเองทานเองไม่พอต้องให้ย่าด้วยนะครับทุกคน ใช่
รู้เรื่อง
ได้ได้อยู่เนาะ
ไม่แล้ว
โอ๊ย
ต้องกดแล้วนะต้องกดแล้วนะ
คอลลาเจนให้ย่า
ใช่
อ่า
แฟนคลับบอกว่ามุกได้มุกได้มุกเธอมัน
ปู่ทานได้ไหมคะ
อะไรทานได้นะครับ
ได้แฟนคลับบอก
คุณปู่ทานได้ไหมคะ
ถ้าคุณย่าแบ่งถ้าคุณย่าแบ่ง
ก็ต้องทานได้เพราะว่าอันนี้เป็นคอลลาเจน
ก็ได้ทานได้เพราะเสริมคอลลาเจนคือจริงๆคอลลาเจนมันจำเป็นข้อต่ออะไรอย่างงี้ใช่
อ่ะ อืม โอเคค่ะ
คือแบบไม่ต้องไปทานพวกปลาไม่ต้องทานอะไรนะบางที
ทำ
เขาบอกว่าทำดีๆเราเป็นดารา
ปลาแบบ
เอ้
ลาดาเลยเหรอ
ย
ถึงขั้นเป็นลาดาเลยเหรอพี่ เขาบอกรีวิวภาษาเขมรนะครับ
อ่า
พี่ตีพูดได้
โอ้ย
พี่ตีครับ เอาพี่ตีไปไหน
เร็วมาก
ถึงพี่ตีจะยังไม่ว่าง
พี่ติไปเติมแก้ควย
แต่พี่พูดได้ ใช่ไหม
พี่ติไปเติมแก้ควย
เอาพี่เอาพี่ตีไปเติมน้ำเก๊กฮวยเหรอ
น้ำกุ้งไหมครับ
น้ำเก๊กฮวยผสมคอลลาเจนทานได้นะ
เอ้ย
มาครับสองล้านใจแล้ว
สองล้านใจแล้ว
ใครมาเมนบอกว่าพี่ตีบอกว่าอะไรก็ฉัน
เปลี่ยนคนไหมครับมาพี่มา
<laughs>
มามาทุกคนใครที่เพิ่งเข้ามาวันนี้เราถึงตอนแรกเราไปในเรื่องของ tone up แล้วตอนนี้มาคอลลาเจน